เริ่มต้นอย่างเป็นทางการขอเชิญต้อนรับซีดีและไทม์ไท
เอ๊
ย
สวัสดีครับ
ขับรถโหนเรือตามหาของเด็ดสามชาติสัญชาติจีนก่อนขนมหวานอินเดียไปกินซูชิที่วังหลัง
เราจะตัดสักแผ่นหนึ่งออกได้ไหมเพื่อนเรารู้เหมือนโปรแกรมเราจะแน่นไปนิดนึงรู้สึกแบบกูจะทำได้ขนาดนั้นเหรอวะมึงนึกออกว่าในใจกูอะกูจะทำได้เหรอวะ
เออ GPS อะ ไม่ขนาดมี GPS อะวันวันหนึ่งเนี่ยกูไปยังไม่เกินสองที่เลยเนี่ย
ไปเลยไหม
บางรัก
ไปบางนาทางไหนนะพี่
บางรัก
บางรักไอ้เหี้ย้
โอ ยกูขับอีกคันดีกว่าเดี๋ยวไปเจอปลายทาง
มึงเข้าใจทั้งหมดว่าเราต้องไปไหนบ้างวะเนี่ย
คงไม่รู้เหี้ย
กูกูงงมาก
คือกูพยายามใส่ข้อมูลอยู่พวกมึงบันทึกบ้างไหมเนี่ย
แต่ถ้าผมเข้าใจนะขับรถไปข้าวขาหมูนะแล้วไปกินขนมนะแล้วก็ลงเรือเพื่อไปซูชิแล้ววังหลังคืออะไรพี่
อ่าแล้วก็ขนมไง ก็เราจะไปวังหลัง
เชื่อกูทำใจสบายสบาย
วังหลังอ่ะกูเคยข้ามบ่อย
วังหลังไปวังหลังได้ไหมวังนี้ไม่ไป
ไปวังหลังแล้วกันวังนี้กูกลับ
ไป
วังนี้กูว่ากูไม่
บ้านก่อนไง
วังวังหลังละกันพี่วังหลัง
ไหวว่ะ วังหลังแล้วกัน
ห้ามใช้ GPS
วางไว้นี่ก็ไม่รู้นะพี่นะ
อืม ใช่
วงการบันเทิงนะ
ถามแอบเปิด GPS เหรอคะ บ้าใครจะ
บ้าใครจะไปทำ
มา
เปิด
อย่างนั้น
เปิดเออ
เออ